อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าเฮวหรือป่าช้าบ้านนาแขมเหนือ ก็จะให้ดูบริเวณของป่าช้าแต่ละที่ในประเทศไทย นี่เฮา ก็วันนี้พระอาจารย์ก็มีอะไรทำก็ เป็นประเพณีที่จะต้อง ชมป่าช้าในประเทศไทย หรือที่ทางเหนือเขาเรียกว่าป่าเหวก็จะได้ให้ดูบรรยากาศข้างในนะ เนื่องจาก ลำบากมากเข้ายาก ข้างบนล็อก มีน้ำมันด้วย โอ้โห เป็นเสน่ห์แน่นอน แต่ก็อย่าไปทำละ เอาง่ายดี ก็อยากให้ดูบริเวณนะ เอาง่ายดี อึ๊บ เอ้ย ก็อย่างที่พระอาจารย์ได้ พาพวกญาติโยมมาเที่ยวชมป่าช้าในประเทศไทยแต่ละที่ ก็ คนเราก็มีแค่นี้แหละโยมเอาง่ายดี ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องตายแหละ เอาง่ายดี ก็ ใช้ความสุขให้มันมีประโยชน์เอาง่ายดี อย่าไปทุกข์มากนะ ก็เป็นห่วงหลายๆคนที่ ชอบทำตัวเองเป็นทุกข์ลำบากใจ ก็คติหนึ่งความทุกข์เกิดจากเราเนี่ย ก็พระอาจารย์อยากจะสอนว่าความทุกข์เนี่ยสุขเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา สมมุติว่าเราเนี่ยมองดูรอบๆข้างเราเนี่ย สิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งของบ้านเรือนหรือของใช้ที่เราเนี่ย ถามตัวมันว่า มันทุกข์ไหม ก็คือมันไม่ได้ทุกข์อะไรหรอก มีแต่ใจเรานี่แหละทุกข์ อืม เราสร้างความคิดมา เราจะไปยุติกับความทุกข์ทำไม ปล่อยวางไปบ้างก็ดี ความรักก็เช่นเดียวกัน คนเราเมื่อมีพบก็ต้องมีจาก ไม่มีใครที่ อยู่คงกระพันถึง ร้อยสองร้อยปีได้ ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าอย่างที่เราได้เห็นกันนี่แหละ เอาง่ายดี ทางพระอาจารย์นี่ชอบที่จะเดิน เที่ยวชมป่าช้า พักอาศัยอยู่ในป่าช้า เพื่อจะได้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆโยม เนื่องจากวันนี้มันล็อกเอาง่ายดีก็เอานะ ก็จะไม่รบกวน เมื่อกี้เห็นน้ำมัน ใต้เตา ก็ ใครที่ต้องการเล่นทางไสยศาสตร์ก็ไม่ต้องมาขออาตมาหรอกเอาง่ายดี จ้ะ ก็จะให้ดูบริเวณเตา นี่คือเป็นเตาเก่านะ เตาโบราณเนี่ยเอาง่ายดี ก็เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นที่ทิ้งกระถุงกระถาง ก็คือดอกไม้ที่พวก อะไรเขา ตั้งไว้อยู่โลงศพนี่ส่วนมากนี่เอาง่ายดี มองดูแล้วบางทีก็สวยงามอยู่ แต่มันเสียดายเงินทรัพย์สิน ก็คือมันแค่ประดับแค่วันสองวันก็ คือเผาทิ้งไปหมดแล้ว ก็เหมือนได้ยินเสียง ผู้หญิงนะเอาง่ายดี ก็ไม่ต้องไปตกใจเพราะอาตมาก็นอนอยู่ที่นั่นแหละเอาง่ายดี ก็จะให้ดูบรรยากาศของค่ำคืน แต่ละที่เป็นยังไง เหมือนอาตมาจะได้กินได้กลิ่น ของธูปหรือน้ำหอมไม่รู้ หรือว่าเป็นหวาน คางคกกันแน่เออ ก็จะให้ดูบริเวณนะ ป่าช้านี้ก็ยังดีกว่าป่าช้าที่อยู่ข้างล่างหน่อยไม่มีไฟ อืมแถมไม่มีน้ำด้วย ก็ได้ป่าช้ามาพักอาศัยเพื่อเป็นการฝึกแต่ถามว่ากิเลสเยอะไหมก็ยังเยอะเหมือนเดิม ก็คือจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะโยม เอาง่ายดี ก็คือคนเราเนี่ยธรรมชาติของคนเรานี่มักจะกลัว กลัวในสิ่งที่ เรียกว่าค่ำคืนอันสงบบางคนเขาก็ไม่กลัวหรอกเอาง่ายดีเพราะว่าหนึ่งมันเป็นที่สงบ ก็นอนสบาย ก็มันไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าข้างในก็เป็นต้นสังต้นสัก ไม่ใช่ต้นสังเอาละ ก็จะให้ดูบรรยากาศข้างบนเอาง่ายดี ก็เนื้อที่มันก็มีแค่นี้แหละโยมเพราะว่าข้างในก็เป็น ของโยม จ้ะ ก็ บางคนนี่ถ้าคิดว่าตัวเองทุกข์ใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหันมามองตัวเอง แล้วมาดูว่าตัวเองทำผิดอะไรไหม ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่าตัวเราเนี่ยไม่ทำผิดอะไร เราก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา นะทีโลเกเนี่ยเอาง่ายดี มันก็ต้องเป็นไปตามตามโลกเอาง่ายดี จะดีหรือชั่วเราอยู่ที่ตัวเราเรารู้เอง ดีเราก็ทำต่อไปชั่วเราก็งดไว้ ก็ อย่างนี้ท่านอะคนเราก็ มีแค่บุญ กับกุศล สร้างบุญก็ได้บุญสร้างบาปก็ได้บาป ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ที่จะต้องดำเนินต่อไป ก็วันนี้พระอาจารย์นี่ก็ไลฟ์สด อย่างให้ได้ดูบรรยากาศ เงียบๆจังนะเอาง่ายดี บางทีเห็นมะพร้าวนี่มันไม่ผ่านี่ว่าจะเอามาแกะกินหน่อยเอาง่ายดี อันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวเนี่ย เอาไปล้างหน้าศพนะแต่อย่าว่าถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่เอาง่ายดี ก็จะให้ดูบรรยากาศนะตรงนี้ก็มีไฟนะเอาง่ายดีก็ ถือว่ามีพัดลมได้ใช้อยู่ ก็ขอบคุณญาติโยม ที่นอกจากจะเปิดไฟให้ใช้ได้ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็อยากจะเตือนสติพวกญาติโยมทั้งหลายเนี่ยที่มีความทุกข์เนี่ย เราจะไปคำเครียดมากขนาดนั้น ปล่อยใจไปว่างเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ดิ มันเป็นเรื่องความทุกข์ทุกคนมีความทุกข์แหละแต่ก็ต้องรู้จักชีวิต พ่อแม่เราให้กำเนิดมาก็อย่าไปคิดอะไรที่มัน ไม่ดีนะเอาง่ายดีก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อบ๊ายบายจ้ะ